สวัสดีค่ะ ช่องครูเดือนชอบแบ่งปันนะคะ วันนี้ครูเดือนก็จะมาแบ่งปันเทคนิคอีกหนึ่งฟีเจอร์นะคะใน Leonardo AI ที่มีชื่อว่า Image Guidance ก่อนไปชมอย่าลืมกดติดตามช่องครูเดือนไว้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับครูเดือนในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ล็อกอินเข้ามาที่ Leonardo AI นะคะ เราก็ run แอปตรงนี้หรือว่าจะ Get Start ตรงนี้ก็ได้นะคะ แล้วเราก็เข้ามาที่หน้าของ Leonardo AI นะคะ ซึ่ง Leonardo AI ตัวนี้นะคะ ที่ผ่านมาเนี่ยครูเดือนเคยพาทุกๆคนเนี่ยทำการ generate ภาพโดยใช้ข้อความนะคะ แต่ครั้งนี้เดือนจะมาใช้การ generate ภาพโดยใช้ภาพเดิมของ ที่เราเคย gen ไว้นะคะ โดยให้สร้างเป็นภาพใหม่ขึ้นมา เราก็คลิกเข้าไปที่ Image Creation ตรงนี้เลยนะคะ เมื่อเข้ามาแล้วก็จะเจอหน้าตาที่ครูเดือนเคยให้ทำการ generate รูปภาพโดยใช้ข้อความ generate แต่ครั้งเนี้ยครูเดือนจะพาทำในส่วนของการใช้อัปโหลดการอัปโหลดรูปภาพนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปเข้าไปคลิกกันตรงนี้ตรงส่วนของรูปภาพตรงนี้นะคะ เมื่อคลิกเข้ามาแล้วนะคะ เลือกสไตล์แรกเลยตรงนี้ที่เป็นส่วนของ ใช้งานฟรีนะคะนอกนั้นมันจะเป็นโปร ครูเดือนเคยอัปโหลดไปแล้ว เดี๋ยวเราจะทำการอัปโหลดรูปภาพตรงนี้นะคะ ตรงส่วนของเป็นหัวลูกศรที่ขึ้นตรงนี้นะคะ คลิกเข้าไป แล้วเราก็ไปเลือกภาพมาหนึ่งภาพ ซึ่งภาพนี้เราจะเอาเป็นภาพตั้งต้น แล้วให้ AI เขา generate ภาพซึ่งมีลักษณะเหมือนกันหรือคล้ายคลึงกันนะคะ ยังคงเป็นสไตล์เดิม อย่างเช่นเดี๋ยวครูเดือนจะเลือก ผู้หญิงผมสั้นซอยสั้นเนาะ ใส่เสื้อสีดำที่นั่งกินกาแฟอยู่ อันนี้ครูเดือน gen ไว้แล้ว อันนี้ครูเดือนไม่ได้ gen จาก Leonardo AI นะ gen จากแอปอื่นมา เดี๋ยวเรามาลองดูว่าถ้าให้ Leonardo AI เนี่ยเขา generate เป็นภาพใหม่จะเป็นยังไงนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปที่ ChatGPT ไปทำการสร้าง prompt ที่จะให้เอามาใส่ในประกอบกับรูปภาพนะคะ อันนี้ครูเดือนจะพิมพ์คำว่าสร้าง prompt ให้ AI สร้างภาพนิ่งค่ะภาพเดิมเนี่ยให้มีเป็นผู้หญิงเดินอยู่ในสวนสาธารณะ อันนี้โดยครูเดือนจะไม่ได้บอกรายละเอียดเลยนะคะ ว่าเป็นผู้หญิงผมสีน้ำตาล ผมซอยสั้นหรืออะไรอย่างนี้นะคะ เพราะว่าครูเดือนจะให้ภาพที่ครูเดือนอัปโหลดไปเป็นภาพตั้งต้น โดยครูเดือนจะให้เขาสร้าง prompt แค่ สถานที่อื่น แล้วก็ กริยาท่าทางอื่นเท่านั้นเอง เราก็คัดลอกในส่วนที่เราต้องการนะคะ แล้วเอามาวางนะคะคลิกขวาวางเหมือนที่เราเคยทำเลยนะคะ โดยใช้ภาพนี้เป็นภาพตั้งต้นนะแล้วคลิก generate นะคะ เราก็รอสักครู่นะคะ ให้เขา generate ภาพออกมา แล้วเราไปดูผลลัพธ์กันนะคะ อันนี้ก็เป็นผลลัพธ์ที่ให้เขาทำการ generate ภาพมาจากภาพตั้งต้นที่เป็นภาพที่ครูเดือนให้ดูนะเดี๋ยวครูเดือนบอกก่อนว่าครูเดือนเนี่ยไปเอาทำการ generate ภาพมาจากเว็บนี้นะคะ TENGR อ่านว่าอะไร Teng AI ใช่ไหมคะ ถ้าครูเดือนอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะคะ ซึ่ง AI ตัวเนี้ยสามารถ generate ภาพออกมาได้ดีแล้วก็สวยงาม โดยครูเดือนใช้ prompt ประมาณนี้นะคะ ซึ่งภาพเนี่ยมันเป็นภาพที่ครูเดือนใช้ prompt โดยการสร้างเป็นการ์ตูนพิกซ่านะคะ สไตล์พิกซ่านะ แล้วก็ใช้อัตราส่วนรูปภาพนะคะ 9 ต่อ 16 แล้วก็ ตัวสไตล์รูปภาพนะคะ รายละเอียดก็จะเป็นแบบซับซ้อนนะคะเดี๋ยวแปลเป็นไทยให้ดูนะ แล้วก็ ในส่วนของ ภาพนะคะ ก็เป็นเรื่องของแรงบันดาลใจนะคะ อันนี้ครูเดือนใช้ วิธีการสร้างภาพ generate ภาพโดยใส่รายละเอียดไปประมาณนี้นะคะ ซึ่งเดี๋ยวครูเดือนจะมาทำคลิปนะคะ ใช้งานแทงเทง AI นี่แหละนะคะครูเดือนอ่านผิดอีกละ ให้ทุกๆคนได้ดูนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปต่อกันเลยดีกว่ากับ เดี๋ยวเราเอาภาพนี้เนาะเดี๋ยวครูเดือนจะทำให้ดูอีกแบบหนึ่งคือแบบเอาภาพตัวเนี้ยค่ะ ที่เรา generate ได้อันเนี้ย แล้วเราก็ไปใส่รายละเอียด โดยสร้าง prompt มาอีกอย่างหนึ่งนะคะ แล้วเรามาดูกันว่าเราจะได้ภาพออกมาคล้ายคลึงกันหรือเหมือนกันหรือเปล่านะคะเดี๋ยวเราไปทำการด้านบนนะคะ ตรง type prompt ตรงนี้นะ เดี๋ยวเราไปลบภาพเดิมตรงนี้ออกก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็คลิกไปที่รูปภาพตรงนี้นะคะ แล้วเราก็เลือกสไตล์ที่ข้างบนเหมือนเดิมเลือกมาใหม่เลยนะคะ แล้วเราก็ไปทำการอัปโหลดภาพ มาใหม่หนึ่งภาพ ภาพที่ให้ Leonardo AI generate ภาพจากภาพตั้งต้นของเรามาละค่ะเดี๋ยวเดือนเลือกเป็น ภาพนี้นะคะ แล้วเราก็ไปทำการไปที่Chat GPT นะคะ ไปทำการสร้าง prompt มาใหม่โดย ใช้ภาพที่เราให้ AI generate ออกมาเป็นภาพตั้งต้นนะคะ โดย สร้าง prompt ให้เขาไปอยู่อีกสถานการณ์หนึ่งนะคะ โดยใช้ภาพตั้งต้นที่เดินในสวนสาธารณะเมื่อสักครู่นะคะ มาเป็นพิมพ์คอมพิวเตอร์อยู่ในห้องทำงาน คัดลอกแล้วก็เอามาที่กลับมาที่ Leonardo AI นะคะ เสร็จแล้วเราก็เอามาวางทับนะคะ ตัว prompt เดิมนะคะ วางแบบนี้ แล้วเราก็ทำการ generate รูปภาพออกมานะคะ เรามาดูผลลัพธ์กัน อันนี้เป็นผลลัพธ์ที่เขาทำการ generate ภาพออกมาที่ ให้เปลี่ยนรูปตั้งต้นใหม่เนาะอ่ะเดี๋ยวทีนี้ครูเดือนจะกลับไปใช้ภาพตั้งต้นเดิมที่เราใช้ตั้งแต่ภาพแรกนะคะ แล้วเราจะใช้ prompt เนี้ย prompt เดิมโดยเราจะไม่เปลี่ยน prompt เราจะเปลี่ยนแต่รูปภาพ แล้วเราก็มาดูผลลัพธ์ว่าออกมาแล้วจะหน้าตาเป็นยังไงเราจะเปลี่ยนภาพตรงนี้นะคะ แล้วเราก็เข้าไปที่สไตล์เดิมนะคะ ไปใช้ภาพตัวนี้ที่เราตั้งต้นแต่ทีแรกนะคะ แล้วก็ generate ออกมา prompt นี้เป็น prompt เดิมนะคะครูเดือนไม่ได้เปลี่ยนเลย แล้วเราก็ generate ออกไปเดี๋ยวเรามาดูผลลัพธ์กันว่า จะเหมือนหรือแตกต่างกันยังไงนะคะ อันนี้ก็เป็นผลลัพธ์ที่ได้นะคะ ซึ่งครูเดือนก็มองว่าไม่ได้แตกต่างกันจากเดิมเลยนะคะ ยังคงเป็นภาพที่ยังคงคอนเซปต์เดิมนะคะ มีแตกต่างกันก็เป็นบางภาพนะคะ เดี๋ยวครูเดือนก็จะไป generate ภาพอื่นๆนะคะ ซึ่งคนที่ชมมาถึงตรงนี้แล้วนะคะ วันนี้ครูเดือนไปเจอ AI ใหม่ตัวหนึ่งซึ่งเป็น AI ที่ใช้ในการแต่งเพลงนะคะ เดี๋ยววันนี้เราก็มาทำเพลงกันดีกว่านะคะ เอาเป็นเพลงประกอบคลิปวิดีโอนะคะ ที่สวยๆ อันเนี้ยของเราเหมือนเป็นคล้ายๆมิวสิกวิดีโอนะคะ ซึ่ง AI ตัวเนี้ยครูเดือนก็ยังไม่เคยใช้งานเหมือนกัน เดี๋ยวเรามาใช้งานพร้อมๆกันวันนี้นะคะ ซึ่ง AI ตัวนี้มีชื่อว่า udio.com นะคะ เป็น AI ที่ใช้ในการสร้างเพลงเดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกันเลยดีกว่า เข้ามาที่ Google นะคะ พิมพ์ค้นหาคำว่า udio.com นะคะ แล้วเราก็คลิกเข้ามาที่ลิงก์แรกตรงนี้เลยนะคะ เข้ามาแล้วก็จะเจอหน้าตาแบบนี้ เดี๋ยวเราไปลงชื่อเข้าใช้งานกันก่อนดีกว่านะคะ คลิกที่ลงชื่อหรือเข้าสู่ระบบก็ได้นะคะเดี๋ยวครูเดือนคลิกเข้าสู่ระบบนะ แล้วเดี๋ยวเราเข้าไปล็อกอินด้วย Gmail นะคะ แล้วก็คลิกตามครูเดือนเลยนะคะ เลือกอีเมลที่เราต้องการดำเนินการต่อ แล้วเราก็จะเข้าสู่หน้าจอของรายละเอียดแบบนี้นะ เดี๋ยวเรากรอกรายละเอียดตรงนี้นะคะ ให้ครบถ้วนเสร็จแล้วก็คลิกส่งนะคะ เป็นอันเสร็จสิ้นสามารถเข้าใช้งานตัว Udio AI ที่ใช้ในการ generate เพลงได้แล้วครูเดือนไม่เคยใช้งานนะ เดี๋ยววันนี้มาใช้งานไปพร้อมๆกันเลยนะคะ udio.com หรือ Udio AI ตัวนี้นะคะ เขาก็มีการ generate เพลงออกมาเป็นสไตล์ต่างๆ มากมายเลย เดี๋ยววันนี้นะคะครูเดือนจะ generate เพลงไปประกอบเป็นลักษณะมิวสิกวิดีโอที่ครูเดือนทำ gen รูปภาพไว้เมื่อสักครู่นะคะ ส่วนด้านบนตรงนี้นะคะ ตรงที่ครูเดือนคลิกให้ดูตรงนี้นะคะ เขาให้ใส่รายละเอียดว่าจะให้เพลงออกมาเป็นสไตล์ไหนนะคะ อันเนี้ยรอบเนี้ยเดี๋ยวครูเดือนจะให้ตัว AI อ่ะเขาทำการ generate สร้างอัตโนมัติมาให้เราเลยโดยที่เราไม่ใส่เนื้อเพลงอะไรงั้นเราเลือกแค่อย่างเดียวว่าเนื้อเพลงของครูเดือนจะต้องมีแบบสไตล์สดใสเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับสายฝนนะคะ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการใช้ชีวิตนะ แล้วเราก็มาเลือกสไตล์แรกออกมากันเลยนะคะ เดี๋ยวครูเดือนจะเลือกเป็นสไตล์แจ๊สก่อนนะ ใส่เนื้อหาไปเสร็จแล้วแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ไปคลิกสร้างตรงนี้ เขาก็จะ generate ออกมาให้เราประมาณนี้ไปฟังกันดูนะคะ
สดใส สายฝน วันในไม่ใส ทุกอย่า ชื่นชม หัวใจเติมเต็ม รัก
เดี๋ยวเราไปลองทำกันแบบใส่เนื้อเพลงดูบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปให้ Chat GPT ในการแต่งเนื้อเพลงให้เราก่อนนะ แล้วเราก็เอามาให้เขาทำในเป็นเพลงในสไตล์ที่เรามีเนื้อเพลงของเรานะคะ เอาไปลองดูกันเลยดีกว่า ให้ Chat GPT แต่งเพลงนะคะ ให้มันมีเนื้อหาเกี่ยวกับการใช้ชีวิต มีความสดใส มีสายฝนนะคะ แล้วก็ต้องเน้นด้วยให้มันเป็นภาษาไทยนะอ่ะแล้วเดี๋ยวเราไปลอง generate ออกมานะคะ เมื่อได้มาแล้วนะคะ เราก็ทำการคัดลอกแล้วกลับไปที่ Udio AI นะคะ แล้วเราก็ไปทำการสร้างเพลงใหม่ที่มีเนื้อเพลงของเรา กลับเข้ามาที่ Udio นะคะ แล้วตรงส่วนของเนื้อหากำหนดเองตรงเนี้ยเราใส่เนื้อเพลงเข้าไปนะคะ ในส่วนของด้านบนเราก็ยังคงเป็นคอนเซปต์เดิมนะคะ มีเนื้อเพลงก็มีประมาณชีวิตที่สดใสชีวิตเกี่ยวกับสายฝนอะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้เป็นเนื้อหาเพลงที่เราทำมานะคะ ตรงส่วนไหนที่เราไม่ใช้ให้เราลบออกนะ เสร็จแล้วเราก็ไปใส่สไตล์เพลงนะคะแล้วเราก็ไปคลิกสร้าง แล้วเราก็มาลองฟังดูนะคะว่าเป็นยังไง
เราจะยิ้มรับ แสงตรงในหัวใจ ท่ามกลางคืนวัน ที่ดูมันจะมืดมัว เราจะยิ้มรับ ในวันฟ้าวันฝน ไม่ว่าพูดเล่นไม่ไป จะเคลื่อนไหวที่สิ่งที่ไหน ไม่พูดกับใครน้องในใจ เราจะยิ้มรับ แสงตรงในหัวใจ ท่ามกลางคืนวัน ที่ดูมันจะมืดมัว เราจะยิ้มรับ ในวันฟ้าวันฝน
อันนี้ทุกคนก็สามารถที่จะไปลองเล่นดูได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการให้เขาเจนโดยอัตโนมัติ โดยที่เราไม่มีเนื้อเพลง รวมไปถึงเราไปสร้างเนื้อเพลงมา แล้วเราก็มาใส่ในสไตล์ดนตรีนะคะ แล้วเขาก็ยังมีส่วนของการขยายเนื้อเพลงขยายดนตรีจังหวะดนตรีได้อีกด้วยนะคะ แต่ว่าก่อนที่จะครูเดือนจะไปทำการพาไปขยายเนี่ยเดี๋ยวครูเดือนขอไปเจนเพลงจังหวะอื่นๆนะคะ คิดว่าเดี๋ยวจะเอาไปใช้งานได้แล้วเนาะแล้วเรามาทำการขยายกันครูเดือนก็ไปทำการเจนเพลงมาเรียบร้อยแล้วเป็นเพลงที่ครูเดือนจะเอาไปใช้ในการทำเป็นประกอบวิดีโอที่ครูเดือนเจนภาพเมื่อสักครู่นี้แหละ ต่อไปเรามาทำวิธีการขยายกัน เราก็ไปที่แท็กเพลงที่เราต้องการขยายเนาะแล้วก็คลิกขยายตรงนี้นะคะ ทีนี้เราจะแต่งจังหวะอะไรเพิ่มก็ได้เนาะแต่ถ้าเราไม่แต่งอะไรเพิ่มแล้วเราก็คลิกสร้างได้เลย เขาก็จะทำการขยายเพลงรวมไปถึงท่อนของเพลงอะค่ะ ออกมาให้เราอีกระยะเวลาของ เพลงจากเดิมมันประมาณ 30 วินาที มันก็จะได้ประมาณ 1 นาทีอะไรประมาณนี้ค่ะ เรามาดาวน์โหลดนะคะ คลิกไปที่ไข่ปลา 3 จุดตรงนี้นะคะ แล้วก็คลิกที่ดาวน์โหลดนะคะ เขาก็ทำการดาวน์โหลดเพลงไปเก็บไว้ในคอมพิวเตอร์ของเรา เราไปตัดต่อกันเลยดีกว่านะคะ เพื่อที่จะได้เป็นคลิปวิดีโอเพลงของเราในการ gen ภาพที่ผ่านมาเนาะ เดี๋ยวไปที่ Canva เลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็เลือกที่วิดีโอนะคะ เราก็เข้ามาทำการเลือกวิดีโอแบบนี้ เนาะคลิกเข้ามาเลยนะคะ เราก็จะได้เป็นวิดีโอแนวตั้งประมาณนี้เลย แล้วเราก็ไปทำการอัปโหลดรูปภาพนะคะ เดี๋ยวครูเดือนลองไปอัปโหลดมาสักหนึ่งภาพก่อน เดี๋ยวครูเดือนเลือกภาพนี้เนาะ แล้วก็คลิก Open เลยนะคะ อัปโหลดเข้ามา จากนั้นเดี๋ยวเราไปอัปโหลดทุกภาพที่เราจะใช้ในการทำวิดีโอเลยดีกว่า ไปที่อัปโหลดเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ไปเลือกภาพที่ เราต้องการที่จะเอามาทำเป็นวิดีโอ วิธีการเลือกถ้าเกิดเราจะเลือกเยอะๆอย่างนี้นะคะ เราก็คลิกไปที่ภาพนะคะ แล้วก็กด Ctrl ค้างไว้นะคะ มันก็จะขึ้นสีฟ้าอย่างนี้ เสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วก็กด Open เขาก็จะเข้ามาแบบนี้เนาะ แล้วเราก็มาทำการเลือกภาพที่จะเอามาใส่ในวิดีโอนะคะ เมื่อคลิกภาพเข้ามาแล้วเราก็ทำการปรับตัวภาพให้มันเต็มวิดีโอมือถือของเรานะคะ เสร็จแล้วเราก็ไปใส่ลูกเล่นให้กับภาพนิดนึงเปิดคลิปมา มันจะได้น่าสนใจเนาะ ไปที่เคลื่อนไหวนะคะ เราก็ไปเลือก จะให้รูปภาพของเราเวลาเปิดวิดีโอมาแล้วจะเคลื่อนไหวประมาณไหน เดี๋ยวครูเดือนเลือกแบบนี้แล้วกันเนาะ เสร็จแล้วเราก็ไปสร้างตัวหน้าใหม่มานะคะ แล้วก็ไปทำการ ดึงรูปภาพที่เราอัปโหลดมาแล้วตรงนี้แหละนะคะ ใส่ไปในฉากถัดไปของวิดีโอนะคะ แล้วเราก็จะทำอย่างนี้จนเสร็จสิ้นวิดีโอของเรานะคะ จนครบทุกฉากที่เราต้องการจะให้อยู่ในคลิปวิดีโอของเรา จากนั้นนะคะ เมื่อเราได้เป็นครบทุกฉากแล้ว เรามาทำรอยเชื่อมของแต่ละวิดีโอกันดีกว่านะคะ ระหว่างรอยเชื่อมของแต่วิดีโอมันจะได้ smooth นะคะ เราก็ไปที่รอยเชื่อมตรงนี้นะคะ คลิกตรงนี้เนาะ แล้วก็ ไปเลือกมาหนึ่งอันที่ว่าจะให้แต่ละวิดีโอมันเชื่อมกันยังไงนะคะอันนี้ครูเดือนเลือกแบบนี้แหละนะ ทุกๆวิดีโอเลยนะคะ มันจะได้ดู smooth ขึ้นนะคะ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็ไปทำการใส่เพลงกันเลยค่ะ ไปที่อัปโหลดไฟล์เหมือนเดิมนะคะ เราก็ไปเลือกเพลงที่เราทำการเซฟไว้เมื่อสักครู่นะคะ เมื่อเราได้ไฟล์เสียงที่อัปโหลดเต็มแล้วเนาะเราก็ทำการคลิกตัว ไฟล์เสียงนะคะ เข้ามาในวิดีโอของเรา เดี๋ยวเราไป ปรับนิดนึงพอดีครูเดือนลืมคลิก cursor มาข้างหน้านะคะ ก็ไป ขยับตัวไฟล์เสียงเนี้ยเข้ามาด้านหน้านี้นะคะ เดี๋ยวลองไปฟัง
เมื่อรักในใจที่ไม่เคยลืมลาลู
เมื่อได้เป็นวิดีโอแล้วก็ไฟล์เสียงมาแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะไปปรับแต่งวิดีโอของเราแบบไหนก็ได้นะคะ ตามที่เราชอบเลยนะคะ ทีนี้เราก็ไปแชร์นะคะวิดีโอเนี้ยมาลองใช้งานดูเลยว่าผลลัพธ์จะออกมาเป็นยังไงไปฟังกันเลยค่ะ
เมื่อรักในใจที่ไม่เคยเลือนลางลง สายฝนแห่งชีวิต พัดพาความสดใสท่ามกลางคืนวันที่ดูเหมือนจะมืดมัว เราจะยิ้มรับแสงสว่างในหัวใจ Hey, yeah, yeah. ในวันฟ้าหลังฝนจะสวยงามกว่าเคยก้าวรู้ แม้ฝนยังตกยังไม่ใช่จุดจบและโลกยังคงหมุนเวียนอยู่ เหมือนเดิมทุกวันให้หัวใจเราแข็งแรงไม่หยุดพักไม่ยอมแพ้ เปิดใจรับแสงสว่างในเวลาที่เมฆจางไป
ค่ะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสาระข้อมูลดีๆนะคะ ที่ครูเดือนเอามาแบ่งปันนะคะ ส่วนใครที่ทำไม่ทันก็อย่าลืมหยุดคลิปดูนะคะ ส่วนคลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ